พี่น้องมื้อนี้ย่างเมื่อยละจ้ะก็มาย่างกินอาหารกันเนาะมื้อนี้สิมากิน fish and chips นะคะ อันคุณพี่ก็นั่งรอกินอาหาร คุณสามีก็นั่งรอกินอาหาร fish and chips นะคะ นั่งอันมือค้ำคางอยู่ก็สิหิวเนาะ <laughs> ก็สิหิว Do you hungry?
I'm a little bit hungry, but not. I'll, I'll eat it, but I was going to wait a bit long, a bit longer.
No, I'm not going to wait.
About three o'clock. It's only it's not one o'clock yet.
No, thank you. I have to eat now. When I
I eat now. I'll be hungry later on as well.
never. Only you, not me.
Hungry for beer, darling. Hungry for beer.
Get the โมโหทาอาหารอยู่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวอาหารเดี๋ยวอาหาร fish and chips กับมาพี่น้องแต่เบิ่งเนาะ พี่น้อง อาหารมาแล้วจ้า fish and chips พี่น้องเห็นบ่ของพ่อใหญ่ก็ก็มี fish and chips คือกัน กินจ้า กินมื้อนี้ก็กิน fish and chips ก่อน โอ้ you put a lot. It's sour.
I like it.
No, it's not. Vinegar. No.
Vinegar เหรอหนูว่ามันเหม็นเหมือนแมลงสาบน่ะ
No, my
อือหือสีไม้
sorry.
โอเคนะพี่น้อง กินข้าวก่อนจ้า ปลา fish and chips จ้า พี่น้อง ตลาดบ้านเมืองเพิ่นก็ประมาณส่ำนี้นะจ้ามีอันตลาดมันจักหน่อยหนึงหั่นนะตอนนี้เขาก็สิเลิกแล้วละมั้งบัดนี้ คือสิวายแล้วมั้ง เพราะว่าประมาณนั้นเที่ยงกว่าๆแล้วเนาะ คือสิวายแล้วล่ะ อันนี้ สิมีตึกรามบ้านซองพาพี่น้องมาเบิ่งนี่คือตลาดจ้าเพิ่นขายหยังบุนี่มื้อนี้บ่มีผักพืชผักมั้ง สิขายของหนังจักเล็กจักน้อยพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันจักเพิ่นขายหยังบุนี่อ๋อ ตรงนี้ก็เขียนว่า Bridgnorth Town Hall อ๋อจ้าเพิ่นขายหยังพี่น้องมาเบิ่งอืม ขายของกิน ขายของเก่า อืม Sorry. เพิ่นขายของเก่าพี่น้อง โอ้ ขายกระเป๋ากระเป๋า อืม โอ้ shopper ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องในใน town เพิ่นก็บ่แม่นว่ามันบ่ได้เป็นเมืองใหญ่เมืองโตนะมันเป็นแต่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมีรถไฟเก่าเนาะอันนี้ทั้งนี้อันนี้อยู่เทิงเขานะพี่น้องอันนี้อยู่เทิงอันเนินเขาที่ว่าเฮาซองอันพี่น้องในเบิ่งเนาะว่ามันนี่มันเทิงเนินเขา นี่แหละประมาณเนี่ยบ้านเทิงเขา บ้านเทิงเขาพี่น้องบ่ ให้พี่น้องได้เห็นเนาะ อืมก็งามนะพี่น้องอ้อ เขาขี่จักรยานออกกำลังกาย เชิญพนักกีฬาเพิ่นอันหัดเนาะเพิ่นฝึกเนาะ ส่วนมากจะเป็นพวกนักท่องเที่ยวหลายพี่น้องนั่นนี่อันช่วงอันที่ว่าเทศกาลที่ว่ามีงานนะนะ คนนี่แน่นเอียดเลยนะเฮาสิบ่กล้าถ่ายก็เลยว่าคนมันแน่นหลายโพด คนมันหลายโพดเฮาสิบ่อน สะดวกกับการถ่ายเนาะเพราะว่าลางคนเขาก็บ่อยากติดกล้องลางคนเขาก็บ่อยากอันเข้ามาในกล้องของเฮานะเขาก็สามารถฟ้องเฮาได้นะ สมัยซุมื้อมันเป็นแนวนั้นนะ นี่แหละพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่ง Which way you go? Which pub?
Uh, where did we go now? Round, round here, wasn't it, I think?
Over there or over here?
Uh, I can't remember. I think it was round here.
โอเค พี่น้องยังไปเบิ่งเพิ่นว่าไปนั่งทั้ง ผับทั้งพี่ แม่นบ่เนาะ ไปพี่น้องไป เบิ่งนำกัน
Warm enough for you to sit outside, I think, or not? Darling,
Pardon?
is it warm enough for you to sit outside?
No, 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 no. I will sit outside. I will sit inside. The crowd. The pub or not?
Yeah.
Okay, we go here. อันนี้ ก็
We went in one of these ones, I think. Or we'll go back to other, we'll probably go back to Wetherspoons, I think. We'll see what's, what's that. Right.
Here, we can go here. Or the clothes.
He said it's closed.
Hmm. We go in here. The crowd. พี่น้องนี่คือบ้านเมืองกับประมาณนี้เนาะ อยู่ทั้งเขา
We'll go over to Wetherspoons. Can I have a look at the cathedral?
What's that? What is there?
There, look.
Oh yeah, yeah, we go there.
สิพาไปเบิ่งอันนั้นพี่ น้อง
Yeah, okay, so just say if you want to go anywhere.
เชิด พาไปเบิ่งเชิดอันนั้นเชิดพุ่นอยู่หลังอยู่พุ่นเดี๋ยวสิย่างไปไปเบิ่งเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งอันเชิดเพิ่น โบสถ์เพิ่น ไปเบิ่งโบสถ์กันต่อ มาฮอดนี่แหละก็ไปนะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง พาพี่น้องไปย่างเบิ่งทั้งเทิงมีหยัง โทษทีเด้อพี่น้องพันภาพมันนั่น สั่นจักหน่อยเพราะว่าเฮาย่างเนาะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันว่ามีหยังแน่นะหั่น เฮาย่างหั่นหม่องนี้มันเป็นเนินมันเป็นเขาลูกหนึ่งที่ว่ามันเป็นนั่น เมืองเมืองหนึ่งแต่อยู่บนเขาอะนะพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่แหละ
อันนี้
อืม
เจ็ดโมง
ไป ย่างไปเบิ่ง
คนที่พวกพ่อไปดูมันเหมือนจะมีเสื้อมัน
ไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นในนั้น เบิ่งกันพี่น้องว่ามีหยัง มีหยังก็ไปนั่นแหละไปเบิ่งนำกัน สิได้รู้ อืม
ว้าวเรื่องใหญ่มาก คนเข้าแล้วเนี่ย
โอ้พี่น้องเบิ่งใหญ่ใหญ่นะ ย่างใหญ่เลย อืม ย่างใหญ่เลยพี่น้องเบิ่ง พี่น้องได้เบิ่ง อ๋อ แล้วข้าง อันพี่ไม้เราย่างไปก่อนแล้ว พี่น้องเบิ่งหญ้าหัวงอก ขาวจูนพุน เป็นสนามหญ้าเป็นดอกหญ้าเป็น ดอกไม้ไปเลย อืม เบิ่งหมองนี้ก่อนพี่น้องมีจังหนัง อ๋อเป็นจังซี่ ฟังพี่เป็นจังซี่พี่น้อง ข้างนี้เป็นจังซี่ ใหญ่นะอยู่ทั้งหม่องเนินเขา ยามเป็นจังน้อยก่อนพี่น้องไปเบิ่ง นี่แหละพี่น้องจะให้เบิ่งว่ามันอยู่เนินเขาเนาะ นี่ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เขาสิย่างไปเบิ่งมันเพื่อพี่น้องให้พี่น้องรู้ว่ามันอยู่เทิงเนินเขาหรือบ่เนินเขา เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ ในโต โบสถ์เนาะจะเป็นจังซี่ เป็นประมาณนี้ พุ่นนะพี่น้องเห็นบ่ อีกฝั่งพุ่นบ่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ ฝั่งพี่อยู่เทิงเนินเขาลูกนี่ นี่อันทั้งพุ่นก็เป็นทั้งพุ่นพี่น้องเห็นบ่ นั่นแหละให้พี่น้องจังว่าอันนี้อยู่เทิงเนินเขา นั่นแหละพี่น้องเห็นบ่
Nice view, that is.
Yeah, nice view.
Let's see again.
โอเคพี่น้องนำเอ่ยไปเอ่ยเขาไปแน่นี่ เอ่ยเพิ่นเขาไปในโบสถ์เนี่ย ไปเบิ่งกัน ไปนำไปเบิ่งกันนะพี่น้องไป พี่น้องในในข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เห็นว่าทางในก็จะเป็นประมาณนี้ อ๋อ ให้เบิ่งหลังคาพี่น้องให้เบิ่ง เบิ่งทั้งเทิงหลังคาเป็นประมาณนี้ อืม อันนี้ก็พอง <coughs> เพิ่นมานั่งสวดเพิ่นมา นั่งสวดนะพี่น้อง พวกศาสนาคริสต์เขาจะมานั่งสวดจังซี่ เราก็ต้องเบิ่ง ทางในก็จะเป็นประมาณนี้งามนะพี่น้อง อ๋อนี่โปสเตอร์โปสเตอร์ของ เมืองนี้
Is it okay if my wife takes any photographs? Is it okay if my wife takes some photographs? Is it, is that okay, yeah.
โอเค thank you.
No, I always ask. Just...
No, it, it is fine. We, we, there's actually a sign, I think, over there, so uh, yeah.
Oh, right.
อืมพี่น้องงามเด้อ
Thanks.
เฮาก็บ่กล้าเว้าแรงเนาะพี่น้องเพราะว่าเสียงดังบ่อยู่ในนี้ก็ต้องการความสงบ ก็ต้องการความสงบเฮาก็สิบ่กล้าเว้าดังนะพี่น้อง ทางในก็สิประมาณนี้พี่น้อง คนเขาสิมานั่งเกิดว่า เขาสิมานั่งสวดเขาก็สิมา ศาสนาคริสต์เนาะ เขาก็สิมานั่งสวดกันในนี้ พี่น้องได้เบิ่งกัน อืม อันนี้หมองเขานั่งนะพี่น้องเนาะ นี่หมองเขานั่งเวลาก็มานั่งสวดเขาก็สินั่งเป็นแถวสิแหละพี่น้อง เขาก็สินั่งเป็นแถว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  คนก็มาหลายนะ ยามเวลาเขามาสวดเขาก็มาหลาย อันยามไปนี่ก่อน ยามไปเบิ่งก่อน อืม นั่งบนนี้จักน้อยก็พี่น้อง นี่ นั่งจังซี่แหละพี่น้องยามเมามากเขาก็จะนั่งสิ เขาก็จะนั่งเป็นแถวกันสิแหละพี่น้องข่อยคือจังข่อยนั่งนี่ นี่ทางใน พี่น้องงามเนาะ เฮาก็สิเว้าแรงบ่ได้เพราะว่าในนี้เขาก็ต้องการความสงบเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งทางในเนาะ รอบๆนี่ สถานที่ต้องการความสงบนะพี่น้อง เฮาก็เห็นมาหลายๆอย่าง เห็นรถไฟ เห็นหยัง เห็นหลายอย่าง อันนี้ป้ามาเบิ่งในโบสถ์ของเขาในในหม่องนี้เนาะ ว่าเป็นเป็นจั่งใดแน่ในเมืองนี้ แต่ในเมืองอื่นๆเขาสิบ่ให้ถ่ายนะพี่น้อง เขาให้ถ่ายบ่ได้นะ นะทางในนะ เขาให้ถ่ายเฉพาะทางนอก ทางในสิถ่ายบ่ได้ เห็นพี่ไม้ลอยยางไปพุ่น ลอยยางเบิ่งเนาะ กับพ่อใหญ่ก็ยางไปพุ่น พ่อใหญ่สะพายกระเป๋าเมีย โอเคเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งทางอื่นอีกจ้ะ พี่น้องจังสีในโบสถ์ที่เป็นเนาะ ในโบสถ์เพิ่นอันนี้พ่อใหญ่แล้วก็มานั่งเนาะ มานั่งอธิษฐาน สิ่งดีเนาะ แล้วก็มานั่งก็เข้าไปได้เมื่อได้พี่น้อง ทั้งอันโบสถ์ทั้งวัดเนาะ เข้าไปทุกที่ก็จะคิดว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีพ่อใหญ่แล้วก็มานั่งอธิษฐาน สิ่งดีๆกับครอบครัวเนาะ ครอบครัวให้สิ่งดีๆมาในครอบครัว นั่นแหละเพิ่นก็เอามานั่งอธิษฐานเนาะ นั่นแหละคอยคอยก็เข้าได้เมื่อพี่น้องพาพี่น้องย่างลงเนาะ ย่างลงสิไปขึ้นรถไฟกลับจ้าพี่น้องเห็นบ่ ทางมันชันขนาดใดเนี่ยน่ะทางมันชัน ทางมันชันแห้งพี่น้องเบิ่ง คุณสามีกับคุณพี่ย่างออกก่อน นาลิง say bye bye say สวัสดีครับ
No?
สวัสดีครับเฟิร์ส สวัสดีครับ
Right,
อืม พ่อใหญ่ ก็
Bye bye, bridge north.
พ่อใหญ่สวัสดีครับ
Bye bye, bridge north.
พี่น้องย่างเบิง
That little house you want look. Called the postage stamp.
เบิง มันชันพี่น้องเบิง ชันแห้ง
The little house, look.
ให้เบิงดูว่าทางลง พี่น้องเบิงดู มันชันขนาดใด เฮาลงมาจากทางเทิง ขึ้นมานี่ลงมานี่ ชันแห้ง ย่างไปเนาะไปเบิ่งกัน ว่าเป็นยังไง ฮัลโหล อ๋อ
Yeah.
That one that one for the cable car.
To the, to the bridge, yeah.
That one for cable car this way.
Yeah, we're gonna walk up and down.
Cable car that way.
We'll just walk down.
โอ้ พี่น้องเบิ้งเบิ้งมันชันขนาดใดให้พี่น้องได้เบิ้งความชันของมัน พี่น้องเบิ่ง ชันแห้ง
ถ้าล้มก็กลิ้งลงไปเลย
ถ้า ถ้าล้มก็คือกลิ้งตุกลุกตุกลุกตุกลุกไปเลย ชันดิ่งเลยบ้านอยู่อันเขาอยู่เทิงเขานะพี่น้องอันนี้อยู่เทิงเนินเขา ย่างนำกันจ้ะพี่น้องเบิ่ง ย่างลงเขา ธรรมดาสินั่งอันกะ
No, we never knew pub there,
Pardon?
We go to this pub.
Who? อ๋อได้ อันจะแม่นจำได้คักเนาะอันลงผับบาร์เพิ่นน่ะ ฝรั่งก็ได้ ตั้งยางลงพี่น้องบ่ มันชันโอ้ยก็เมื่อยขา ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน อยู่ทางเนิน ทางน้อยๆน้อยๆพี่น้องเบิ่ง พากันย่างลองๆอยู่ นี่ย่างมาฮอดหม้องนี้แล้วไปค่ะเดินเที่ยวด้วยกัน อู้ยบางตึกนี่นะพี่น้องมันสิล่มบ่นี่ บ่ล่มดอกมั้งอยู่มาตั้ง สามสี่ร้อยปีนะสิมาล่มมันนี่ก็บ่แม่นเนาะ <laughs> ลงมาแล้วจ้า ลงมาฮอดกับหม้องนี้แล้ว นี่พี่น้อง เฮามาฮอดหม้อง สวยจ้าสวยดีสวยดี น้องได้เบิ่งนำกัน
Not another people.
ย่างเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่น Pardon? The Queen The Queen Jubilee.
You can stop up there, darling. En suite accommodation available.
<laughs>
You know, stop overnight one time.
บ้านเมืองเพิ่นพี่น้อง เอามาเบิ่งความแตกต่าง พี่น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องเบิ่งทุกข่อยลงมาแต่ทางพุ่น ลงมาแต่ทางพุ่นปูนสูงๆพุ่น ลงมาฮอดพี่ เบิ่งนำกันเนาะ ว่าเป็นจังไดแน่ เฮาก็สิย่างกลับไปขึ้นรถไฟคือเก่าพี่น้องสิให้ได้พี่น้องไปเบิ่งเฮาก็สิไปจอดหม้องสถานีนั่นแน่สถานีแน่ไปเบิ่งความงามเนาะ ไปพี่น้องไปนำกัน What's that one? Harry and Philip. Darling, what is one Harry and Philip?
Funeral directors.
โอ้
Don't bring me there, darling.
หามึง
Too far for you to bring me.
หามึงสูหมองงานศพหมองจัดศพงานศพไปสั่นพนันไปถามขึ้นอย่างดี พี่น้องเบิงค่ะ พี่น้องเบิงพุ่นน่ะข่อยยางลงไปจะตั้งเทิงพุ่น อืมยางลงไปตั้งพุ่นพี่น้องยางลงมาเอา ธรรมดาสิขึ้นกระเช้าเนาะอันนี้บ่ได้ขึ้นกระเช้าก็เลยพากันยางเอาพากันยางตะพุ่นเป็นน้ำคลองจ้ะน้ำไหลไหลไหลน้ำไหลแห้งเสมียนปกปลาอันนั้นพี่น้องปกปลาปลาอ่าเออไปอย่างก็ปลาแซลมอนเออมีปกปลาแซลมอนปลาเทรานะอยู่ในหันหลายหลายด้วยนะพี่น้องมายางน้ำกันนะคะย่างออกกำลังกายน้ำกันพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ข่อยย่างลงมาแต่ทั้งเพิ่งพุ่นนะเห็นบ่ย่างลงมาแต่ทั้งเพิ่งพุ่นอีกสั้นหนึ่งได้ข่อยลงไปต้องลงไปอีกสั้นหนึ่งจังสิหอดหมองรถไฟอ่ะหมองนี้ก็บ่หมองนี้ก็เป็นสั้นที่สองก็สิลงไปอีกสั้นลาอีกสั้นหนึ่งพี่น้องเมืองทั้งเทิง
Photograph you, darling. Only way to tan.
<laughs> เออพี่น้องไปน้ำกันเนาะไปย่างออกกำลังกายน้ำกันจ้าพี่น้องเห็นบ่ทั้งเทิงน่ะก็เป็นเฮียนคนเนาะเป็นเฮียนคนข้างล่างให้พี่น้องได้เบิ่งจะสัตว์เนาะพี่น้องเห็นประตูนั่นบ่จ้าประตูนั่นเป็นประตูถ้ำนะจ้าเขาห้ามคนเข้าไปเขาเฮ็ดอันกรงเหล็กไว้เป็นเป็นถ้ำจ้าเป็นถ้ำนะเขาจะเขียนว่าเป็นถ้ำไว้ทั้งพุ่นก็จะเป็นถ้ำเป็นถ้ำใหญ่โพงใหญ่เลยพี่น้องมันนะใหญ่ใหญ่โตมโหฬารคือสิแม่นแต่เขาทั้งลูกเนี่ยมั้งนี่เพราะว่ามันเป็นประตูหลายหม่องนะมันเป็นประตูเขาเขียนว่าประตูถ้ำนะอยู่ทั้งเขาลูกนี่แหละพี่น้องเนี่ยอยู่เขาลูกนี่แหละเนี่ยเขาลูกนี่แหละเห็นบ่พี่น้องบ่ประตูต้องพุ่นกับแมนประตูถ้ำนะพี่น้องไปย่างไปน้ำกันพ่อใหญ่ถ่ายอยู่พุ่นพี่น้องจ๋าเฮากำลังสิย่างกลับจ้าย่างไปขึ้นรถไฟกลับเนาะเฮามาหอดสะพานหม่องนี้อีกแล้วย่างไปสถานีรถไฟนั่นเห็นบ่รถไฟกำลังคือสิแม่นขบวนนั่นหรอไปเฝ้าย่างจ้ะไปน้ำกันไปเอื่อยไปย่างเบิ่งมาใหญ่แล้วก็มาย่างมานั่งรถไฟคือกันย่างจ้องเจาะอยู่ไปพี่น้อง